มีวิธีแก้ไข Messenger แชทไม่ออก โทรไม่ออก มันขึ้นแจ้งเตือนว่ากำลังรอเครือข่ายทั้งๆที่มีเน็ต ทำยังไงแก้ยังไง ไปดูกันเลยครับ กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยในช่อง ดี ดี Galaxy Phone ทุกวันคือเรื่องมือถือ วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้ไข Messenger ที่กำลังรอเครือข่าย ไม่มีสัญญาณเหมือนไม่มีเน็ต โทรไม่ได้ แชทไม่ออก แก้ไขยังไงทำยังไงไปดูกันเลย ทั้งที่เรามีเน็ต เล่นเฟซได้ YouTube ได้ทุกอย่าง แต่ Messenger มันขึ้นว่ากำลังรอเครือข่าย ส่งอะไรก็ไม่ออก ขึ้นว่ากำลังส่ง มีวิธีแก้ไขง่ายๆ ทำตามผมได้เลยทุกคน กดออกไป ไปที่การตั้งค่า ตรงนี้ทุกคน คลิกเข้าไปเลย แล้วเลื่อนคำหาแอป อ่า แอปตัวนี้ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็การจัดการแอปทุกคน อ่า ตัวแรกเลย คลิกเข้าไปแล้วเลื่อน เลื่อนหาคำว่า Messenger เลื่อนลงไป น่าจะอยู่ด้านล่าง อ่า ทุกคนเลื่อนมา เลื่อนมา นี่ทุกคนเจอแล้ว คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาดูการอนุญาต เออ ว่าเราอนุญาตไหมไหม อ่า นี่เราก็เปิดอนุญาตอยู่ แล้วก็ดูสิทธิ์ สิทธิ์ก็ เออ อันนี้ก็เปิดอยู่ ไมค์กล้องอะไรก็เปิดอยู่ ก็ไปดูข้อมูล ออกว่า เนี่ยไปดูการไอไซต์ที่เก็บข้อมูล อ่า ทุกคนคลิกเข้าไป แล้วก็ล้างแชท ล้างข้อมูลนะทุกคน อ่า ล้างลบไปเลย อันนี้กดเคลียร์ออก ไปที่ Facebook แล้วไปที่มุมขวาบน ปุ่ม Messenger คลิกเข้าไปเลย เออ ทุกคนรอแป๊บหนึ่ง กดออกทุกคน กดเข้าไปใหม่ อ่า มันขึ้นรหัสมาแล้วก็คลิกๆรหัสไปก็ได้ แล้วก็รอ รอมันหมุนก่อนทุกคน แต่เน็ตเราอะเล่นได้ทุกอย่าง แต่ว่า Messenger มันเหมือนว่าไม่มีเน็ตเราเครือข่าย เอาใหม่ทุกคนเข้าใหม่ เออ ใส่รหัสเข้าไปใหม่ อ่า พอมึงหน้านี้ก็กดบันทึกทุกคน
โลตัสไหนค่ะ ขอเชิญคุณป้าด้านในแคชเชียร์ค่ะ
ก็
ขอเชิญคุณป้าด้านในแคชเชียร์ค่ะ
กดข้ามไปก่อนเออ
รู้สึกดีที่วันที่โลตัสสองค่ะ
ข้ามไม่ได้แล้วก็กดกู้คืน กู้คืนรหัสเราก็ใส่มั่วไปเลย เราจะข้ามไปก่อน อ่า กดข้ามบนขวาบน ข้ามดำเนินการต่อ ปึ๊บ เปิดมาเห็นไหมทุกคน ขึ้นจุดสีเขียวแล้ว ขึ้นออนไลน์ขึ้นมาละ อ่า โทรได้ แชทได้ปกตินะทุกคนเห็นนะ วิธีแก้ไขเบื้องต้นก็ง่ายๆนะทุกคน อ่า คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย